สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ ติดตามและรับชมนะครับพบพ้อกับอานนท์คือเดิมคือเก่านะครับมื้อนี้ก็พานะครับ พี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับรอบนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อำเภอวังน้ำเขียวของเฮานะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆพี่น้องนะครับ นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องนะครับ ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆ นะครับย่างเบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับเลาะเบิ่งไปนำกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับก็เข้ามานะครับ ถอดเกิบไว้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เกิบขาดบ่ต้องย้านเสียนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะ ถอดรองเท้าก่อน <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ร้อนนะ ถอดเกิบ นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ไปนั่นเสียงตัดหญ้าเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> บ่แม่นเสียงฟ้าเสียงฝนนะครับ นะครับ เป็นสถานที่นะครับท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ประจำอำเภอนะครับวังน้ำเขียวเนาะพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะนะครับ เข้ามาเที่ยวได้เด้อนะครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวนนท์สิพานะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ ขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ อยู่เทิงนะครับ ภูเขานะครับ เอฟ ซี นะครับ อีพ่ออีแม่บ้านเฮานะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศนะครับ